สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดทุกคู่ทุกคนเด้อมื้อนี้ก็สิพานั่งวีโก้ ชมหมู่บ้านห้วยยางเนาะพี่น้องย้อนยุคเนาะ บางพื้นที่เพิ่นก็บ่มีแล้วหมู่บ้านแบบว่า <laughs> ย้อนยุคแบบเฮือนหลังแบบเฮือนไม้เฮือนหยังให้เนาะพี่น้องมื้อนี้สิพาเบิ่งพาชมเนาะหลังจากสิพาเบิ่งผ่านไปเป็นปีแล้วมื้อนี้ก็สิพาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเนาะพี่น้องตอนนี้แดดกำลังออกเนาะ เฮาก็สิพาผู้แหละเลาะลงคุบใต้ผู้ไปนาแหละพี่น้องไปนาคือเก่าเนาะ แต่ทางไปนามื้อนี้เฮาสิพากลางบ้านไปเลยเนาะไปเบิ่งไปชมกันเลย บรรยากาศยามเช้าแดดแจ่มใสมื้อนี้เนาะ ตอนนี้เขากำลังนั่งรถไปเนาะก็ไปกันสี่คนคือเก่านั่นแหละเนาะ น้องแพรวเพิ่นบ่ได้ไปนำเด้อมื้อนี้ น้องแพรวกับ สาวแพน ซูเปอร์กับผู้เก่าอะไรพี่น้อง
แม่นี่ก็เทพังหมดแล้ว อนาถาแต่วะ
คาตะกร้อค่ะบ่ <laughs> เทพักบ่
เออ อนาถาแต่วะคุณ
<laughs> รุดเพบ่เลย
ลุกขึ้นก็บ่ได้
นี่เนาะอันนี้เป็นหมู่บ้านเขาเป็นเฮือนซาแมงปอเพิ่น ช่วงฤดู เข้าฤดูฝนนะพี่น้อง ท้องฟ้าก็สิงามงาม เอาเข้าไปซีพร้อมมันอีกสองศอก ทางมาหินแห่ดินแดง <laughs> เซ็ตมาหน่อยตัวนี้ ช่วงนี้นักเรียนเพิ่นก็หยุดก่อนเนาะ เพราะว่าพยาธิระบาดนั่นแหละพี่น้องเอ้ย โอ้ ออกไปซับน้ำยาหยบคือเก่า เพื่อนบ่าวพร กับเพื่อนแม่เฒ่าพ้นตกยำได้น้ำไหลผ่าท่วมเบิด ตอนนี้ก็เสียวเข่าไปซีก่อนเนาะ ตกกระสอบเขา <laughs> เกือบตีลังกา แท็ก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 อ้าวเฮ้ย เอาเข่าลง เข่า
ก็บ่เห็นเปิดแล้วเปิดเลย ไม่เห็นล็อกเลย แล้วว่าจังได๋
ลองเนาะลองเบิ่งมีคนอยู่
ลงแล้ว เออ นี่เนาะเฮือนกับเจ้าแถวนี่พี่น้อง หญ้าเขียว
ไม่เท่า
อันนี้เป็นโฮงซีประจำ หมู่บ้านเขาเนาะ แต่ว่ามาฮีดลายได้พี่น้องมาฮีดลายลาย พรไปขับรถดูพร
จะมาติดข้างกระต่าย
<laughs> อย่าบดิดค่ากระไตบ่ ตอนนี้ก็รอเขาไปซีก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เมืองทองฟ้างามงาม หลังจากที่ แบกกระสอบเข่าไปซีแล้วพี่น้องก็สิไปต่อเนาะ มีพี่น้องท่านหนึ่งบนคอกันเข้ามาว่ารีวิวหมู่บ้านเจ้าให้เบิ่งแน่ว่าบ้านหัวยางธรรมชาติบ้านหัวยางเนาะ เมื่อวานนี่ฝนก็ตกแต่ตกบ่แห้ง
โอ้ยลืมหมวกแล้ว
ลืมหมวกอีกแล้ว หน้าดำแท้ๆโลด พี่น้องมื้อนี้จะพาวิโก้ เขาผ่าหมู่บ้านไปเลยแล้ว <laughs> เดี๋ยวผู้แหละมื้อได้ว่างๆให้เพิ่นก่อได้สำใดสำหนึ่งให้เพิ่นเฮ็ดได้สำใดสำหนึ่งจะสิมาอัปเดต กุฏิวัดให้เบิ่งเนาะพี่น้องแล้วก็ห้องน้ำเนาะ ให้ซุเพิ่นเฮ็ดไปก่อน เขียวงาม มันได้กบอันนี้ ไม่มานะ <laughs>
ขายแล้วพี่ได้ผ่านกันแล้วราคาก็กลับ
ขายอะไร ขายเท่าไรชอบทานฮะ เท่าไร13 14พอซื้ออยู่เนาะ เพราะว่าถ่านใกล้สิเบิดเลย
ซื้อไว้แล้วเนาะ
มามื้อแลงเอาก็ได้นะ
ยำดำนาแบบนี้ค่ะ
ยามดำนาบ่มีถ่าน13 14 40กว่าบาท โอ้ย แม่นแล้ว อันนี้หมู่บ้านมันสิโยนไปทางนั้นเนาะ บ้านหัวยาง อันนี้ คุ้มใต้เลยเนาะพี่น้อง ท่าน บ้านเฮาก็บ่ให้บ้านอื่นเข้ามาได้ช่วงนี้ เพิ่นก็มีการยามเวรเนาะพี่น้องเพราะว่า
จะออกไปยามเหรอ
เผื่อกันพยงพยาธินี่แหละเนาะเผื่อคนต่างถิ่นต่างแดนมาเฮาก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นไปไสแหน่บ้านเฮาเพิ่นก็บ่อยากให้ออกไปอีกเนาะถ้าออกก็มีความจำเป็นก็คือว่า ต้องขอใบยั่งยืนจาก พ่อบ้านไปเนาะ ทางในหมู่บ้านได้เนี่ย ยามดองหามาหากินขนาดแถวไหนดองดุเด้ <laughs> แต่ช่วงนี้ก็ เจ้าก็หลั่งไหลมาจากกทมก็หลายอยู่เนาะถ้าสังเกตเห็น บ่มีเวียกบ่มีงานเฮ็ดแล้วพากันมาเนาะ แต่คันมาถูกแบบว่าถูกระเบียบวินัยก็ โอเค เบิดละเด้บ้านหัวยางสิบ้านใหญ่หยังค่ะ บ้านน้อยๆยาวๆสุด
ยังได้แบบนี้
ในนี่ อันเด้ในโค้งตามเพื่อนก็จะ โค้งนะฮั่น
ข้างหน้า
ในเด้นี่เสาเฮือนนี่แหละ
สูงของย่านเนาะ
ยังตำศาสตร์บ่เลิกเนาะ เออ เคยมาบ่ผ่อนทางนี้
รถอย่างรถยักษ์เลย
โอ้ คัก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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย
รับอันนี้ได้
มารับนั่นนี่ขี้ข้านลงไป
ผ่านลงไปแหวก
แกล้งอีกแล้ว กงมือหุงเทคนิคใหม่ปลูก จอมพูนเลย ใกล้สิฮอดทุ่งนาแหละเนาะเมื่อปกติเขาสิลัดมาทางนั้นเนาะพี่น้อง แดดเนาะมื้อนี้เนาะน้ำหมอกลงจักว่าสิแดดยาวบ่จัก
แดดแห้งแล้วมันนี่ เบิ่งแม่ท้องฟ้า
แม่กระป๋อม
กระป๋อม เฮ้ย เจ้าสิกินบ่กระป๋อมพูด
ห้องอยู่ที่นี่
จักแล้ว
ห้อง
เบื่อกระป๋อมเลย <laughs> คือชิเล่มติดหล่น
เอาว่าเอาคือมันน้ำมัน ของ
เห็นกระป๋อมบ่เห็นก็ กระป๋อม เทิน
กระเทินเลยเพิ่นว่า มือแต่เก่ากระเทินกระแลนนะ กระป๋อมหลายพี่น้องช่วงนี้
โอ้ยบามันเห็นหลายโตหลายโตกัน
จะออนอีกไหม นี่บางคนก็จะเริ่มหุดนาบ่แหละเนาะ
อ๋อก็เจ้า
หุดก้าบ่
ต้นกล้าแม่
ตกก้า ส่วนหุดนาท่านได้หุดดอกปูนปกติก็เดือน7เนาะเพิ่นสิหุดก้าสิว่านก้าอะไรว่าไงสิฮ้อนหัวยางแล้วพี่น้องเบิ่งท้องฟ้าเนี่ยโอ้เขียวงามอหลีช่วงนี้
แดดขนาดเลยนะมัน
แดดขนาดเลยมื้อนี้ค่ะแดดเบี้ยง
แม่แห้งขนาด
แดดแสบแดดฮ้อนอหลีมื้อนี้ นั่งดีๆเด้อแขวหน้าหายได้ <laughs> บอกแต่หมู่ตัวเองแขวใหญ่ซอกเล็บ หาย แล้วรถ <laughs> ก็จะหว่านพงไว้เนาะ พงก็ชุ่มอยู่ดอกนาเขา
ส่วนใหญ่กล้ามันจะเป็นหมากเนาะคันแนวหว่านพง หากมัน
หากมันเป็นหมาก ตอนนี้เขากำลังสิลงหัวยาง ขึ้นได้ไหม คล้องไปถือมาดิ ไปบ่นอไปบ้านน้องบ่ <laughs> ตอนนี้รถกำลังลงห้วยมือน่ะไหลตัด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  แต่ญาติมือนะฮะไหลกะกากแล้ว อันนี้คือห้วยยาง โอ้ย มันบ่ได้อยากขึ้นเลยพี่น้องเอ้ยโอ้ย ควัดอีกบ่ขึ้น ขึ้น มื้อนี้ขึ้นเนาะ
มันจะเก่าขวัญ
มือตะเกาควัดได้ลงไปสู่คุณรอบ
กินได้อีหลังมันก็บ่
ได้อีลังบ่ โอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เขาก็สิขอจบคลิปเอาไว้สำนิทก่อนเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่ากดสั่นกระดิ่งเด้อเพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องหาพบกันใหม่พี่น้องคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีไปแล้วบ๊ายบาย